ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โลกของเราประสบกับปัญหาที่หนักหน่วงอย่างคาดไม่ถึง นั่นคือการเกิดขึ้นของเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งต่อมาภายหลัง กรมการอนามัยโลกได้ตั้งชื่อให้มันว่า COVID-19 COVID-19 ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมหาศาล กระทบต่อวิถีการดำเนินชีวิตของทุกคนบนโลกใบนี้ เศรษฐกิจ การเงิน การท่องเที่ยวหยุดชะงัก จะเรียกว่าเป็นการแช่แข็งโลกเอาไว้ก็ไม่น่าจะผิดนัก ท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดที่กินเวลามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ต้นปี 2563 ประเทศไทยถือว่าควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีมาก และได้รับการยกย่องจากนานาชาติ ว่าเป็นประเทศที่ฟื้นตัวเร็วเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว สาเหตุก็เนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลง การดำเนินวิถีชีวิตใหม่ของคนไทย ด้วยการเว้นระยะห่างทางสังคม กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ และการกักตัวเพื่อเฝ้าระวังเชื้อ และนี่ก็กลายเป็นวิถีที่ทั่วโลกกำลังนำไปเป็นแนวทาง ในการควบคุมโรคระบาดของประเทศตัวเองเช่นกัน ท่ามกลางการกักตัวเพื่อเฝ้าระวังนั้น นอกจากการติดเชื้อที่ลดลงแล้ว ก็เกิดเรื่องที่น่ายินดีขึ้นด้วย นั่นก็คือการฟื้นตัวของธรรมชาติ สถานที่ทางธรรมชาติหลายๆ แห่ง กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง และที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการคงสภาพของสิ่งแวดล้อมไว้ ไม่ให้กลับไปทรุดโทรมอีกครั้ง สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผม นายนพดลไกรนารา นักเรียนโรงเรียนทุ่งสงครับ ขณะนี้นะครับผมเรากำลังอยู่กันที่โรงเรียนทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จนเกิดเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ โด่งดัง มีชื่อเสียงทั้งในระดับประเทศและระดับโลกแล้วนั้น โรงเรียนแห่งนี้ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่ส่งผลให้โรงเรียนดูร่มรื่น สะอาดตา เป็นที่ประทับใจของผู้มาเยือน ครับผม ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 นะครับผมผอ.มีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วการระบาด ของโควิด -19 ในช่วงแรกเนี่ยโรงเรียนทุ่งสงเนี่ยเราทราบมาก่อนตั้งแต่ช่วงที่มีการแพร่ระบาดอยู่ที่ประเทศจีน และก็ คาดการไว้แล้วว่าเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยโควิด -19 เนี่ยคงระบาดเข้าสู่ประเทศไทยและก็ไปทั่วโลกอย่างแน่นอน ในส่วนของโรงเรียนหลังจากที่เราสอบปลายภาคเรียนเสร็จก็ให้นักเรียนทุกระดับชั้นเนี่ย หยุด กิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียนและก็การติดต่ออะไรต่างๆกับคุณครู และติดต่อกับโรงเรียนก็ให้ใช้วิธีการ แจ้งทางกลุ่มไลน์ของโรงเรียนและก็ประสานงานติดต่อโดยใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเหล่านี้ให้กับนักเรียน และก็ปิด โรงเรียนทุกกิจกรรมในโรงเรียนไม่มีการเข้าออกโรงเรียนอยู่ในช่วงนั้นนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น วันที่มีการสอบเข้าเรียนก็กำหนดให้คุณครูทุกคนที่เป็น กรรมการควบคุมห้องสอบ ต่างๆเหล่านี้ จะต้องมาลงมาดูแลนักเรียนที่เข้าสอบอย่างใกล้ชิดครับเมื่อเปิดเรียนได้ ตามปกติ โรงเรียนทุ่งสงเองก็มีการบริหารจัดการก็คือในช่วงแรก นักเรียนมาเรียน 50% ก็สลับกัน ในส่วนที่ ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนะครับทั้งม.ต้นม.ปลาย โรงเรียนทุ่งสงก็จะมอบหมายให้คุณครูได้จัดการเรียนการสอนผ่าน Google Classroom นะครับเพราะนั้นจะมีเรียนออนไซต์ออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดนะครับคุณครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนก็จะออนไลน์ไปให้กับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านและก็ตรวจสอบได้ว่านักเรียนเข้ากลุ่มมาครบหรือยัง จนมาถึงปัจจุบันเราสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติตามที่สพฐ.ได้กำหนดคือทุกคน ที่เข้าสู่โรงเรียนทุ่งสงจะต้องผ่านการคัดกรอง 100% ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรของเราเองครูอาจารย์ ลูกจ้างอะไรต่างๆทั้งหมด นักเรียนทุกคนจะต้องผ่านการคัดกรองและก็มีเจลแอลกอฮอล์ไว้ทุกจุดทุกคนยังต้องสวม หน้ากากอนามัย 100% ในโรงเรียนต้องเว้นระยะห่างทางสังคมที่กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการต่างๆเหล่านี้โรงเรียนทุ่งสงได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและก็นักเรียนทุกคนให้ความร่วมมือจึงมั่นใจว่า บุคลากรทุกคนนักเรียนทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนทุ่งสงนั้นเรามั่นใจในเรื่องของการป้องกันการ ติดโรค COVID-19 ได้อย่างแน่นอนครับโรงเรียนทุ่งสงเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมและก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกนะครับ ในส่วนภายในโรงเรียนเองโรงเรียนได้มีมาตรการในการเชิญชวนและก็ปลูกฝังให้กับนักเรียนเนี่ย รู้จักรักและก็หวงแหนสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้ในเรื่องของสิ่งที่มันกำลังจะสูญพันธุ์สูญหายไปจากโรงเรียนที่เราควรจะมีต่างๆเหล่านี้โรงเรียนทุ่งสงสนับสนุนให้กับนักเรียนหมดเลยทุกคนเยาวชนณปัจจุบันเนี่ย เราต้องช่วยกันหวงแหนและก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทุกอย่างในประเทศไทยเราและก็ในจังหวัดของเราโดยเฉพาะในโรงเรียนของเราให้คงอยู่กับโรงเรียนให้คงอยู่กับประเทศชาติและก็เป็น สิ่งที่จะต้องตกทอดไปเป็นมรดกตกทอดไปถึงเยาวชนรุ่นหลังที่เขาจะเข้าใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญก็คือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่เรื่องของมลพิษเรื่องอะไรต่างๆถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันก็มั่นใจว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆของประเทศไทยเรามันก็จะดีขึ้น
ครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆนะครับผมที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับ และนี่ก็คือสาระจากผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งสง นายสุนันท์กลับขัน ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปที่สื่อออกไปในวันนี้ จะช่วยกระตุ้นให้เราทุกคนที่ดูคลิปนี้ ได้หันกลับมาดูแลและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้อยู่คู่กับเราไปจนชั่วลูกชั่วหลาน เพราะเราทุกคนใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะช่วยกันดูแลธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมไม่ให้ถูกทำลายลงไป ขอบคุณครับ